สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับหวยลาวพัฒนางวดนี้นะครับงวดประจำวันจันทร์ที่ 30 พฤษภาคมกับช่องแทนเธอเทอมเทิงหวยลาวไทยและฮานอยนะครับผม ผลงวดก่อนออก 1096 นะเข้าหลักร้อยนะครับเข้าเด่นเด้งชุด 4 ตัวเนาะศูนย์บนศูนย์ล่างศูนย์ไปหลักร้อยนะครับมี 036 จำไม่ผิดนี่036 กับ 056 ออก 096 นะครับ งวดนี้นะครับมานะ หลักร้อยเว้นไว้ก่อน นะ10 บนครับ65ครับหน่วยบน817เนาะจัดชุดนะครับบนก็จะได้68นะครับ61 67นะ58 51 57ครับ อาจจะไม่เน้นเนาะ หลักร้อยนะครับใส่ไป109ครับ ใส่968นะครับ961 967 958ครับ951 957ครับ ล่าง10ล่างได้3ครับเพราะฉะนั้นชุดบนจะได้ชุด ล่างนะครับเน้นชุดเดียว39เพราะหลักร้อยแทนได้9เนาะล่างเนาะ ชุดบนเน้นไปที่ไหนนะครับ นี่วันจันทร์สถิติเดินดีคือ1นะครับผมเน้น61ครับ5มาขอเน้นไปที่51นะครับผม3ตัวเนาะก็เน้นไปที่951แล้วก็961นะสำหรับชุดเน้นนะครับชุดรองก็ติดกันไว้4ตัวก็จะได้ออกมาคือ นะ3951นี่เลขคี่หมดเลยสวยนะแล้วก็3961นะครับสำหรับ หวยลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่30 พฤษภาขอให้โชคดีครับผม